สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฟังกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You ไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ทาโร่จบแล้วเดี๋ยวแม่หมอตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด The Righteous Tarot และ Greenwich Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีหรือข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นตัวเลขวันเกิดของคุณวันเกิดเขา หรือวันสำคัญที่มีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขา หรืออาจหมายถึงอายุ เลขที่อยู่อาศัย เบอร์โทรศัพท์ หากใครมีข้อมูลที่ตรง เป็นไปได้ว่าไพ่เล่าเรื่องวันนี้จะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภกัน ธาตุลม ราศีกุมเมถุนตุล และธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนู ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข สอง ห้า หก สิบ สิบเอ็ด และ ยี่สิบ วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง The Devil พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่กำลังคิดเรื่องคุณหนักมาก คิดวนไปเวียนมา หาทางออกไม่ได้ หาทางออกไม่เจอ รู้แต่ว่าไม่อาจที่จะลบคุณออกจากสมอง ไม่อาจที่จะลบคุณออกจากหัวใจได้เลย ยังเป็นความรู้สึก เป็นพันธนาการที่ผูกพันแน่นแฟ้นกันอย่างเหนียวแน่น เขาปวดหัว เขาอยากจะลืมคุณ เขาอยากจะ move on จากคุณให้ได้ แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งคิดถึงคุณหนักมากขึ้นเท่านั้น The Lovers พลังงานใครคนหนึ่งที่รักคุณ ตอนนี้ก็ยังรักคุณ เป็นคนที่เคยคุยกันแล้ว เคยรู้จักพบเจอกันแล้ว เป็นพลังงานของคนคุย หรือคนที่มีสถานะว่าเป็นคนรักเป็นแฟนกันแล้ว แต่มีประเด็นปัญหากัน จึงได้นิ่งเงียบกันไปตอนนี้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังไม่เคยมีสถานะที่ชัดเจน แต่ในใจก็รักคุณ ไม่ยอมพูด ไม่ยอมมีคำสรุปความสัมพันธ์นะทำให้คุณนิ่งเงียบไป หรือบางคนทะเลาะกัน เกิดประเด็นปัญหาไม่เข้าใจกัน โกรธกัน ไม่ว่าสถานการณ์ในความนิ่งเงียบนี้ จะเป็นประเด็นใดก็ตาม คุณกับเขายังรักกันอยู่ ยังคิดถึงกันอย่างมาก Nine of Wands แต่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันไป คุณจิตใจแข็งแกร่งเร็วกว่า คุณย้ายโฟกัสมาที่ความสุขของตัวเองได้เร็วกว่า มุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่เรื่องเงินเรื่องงานในชีวิต คุณไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เครียดและเรื่องเขาอะไม่อยากรอไม่อยากคิดไม่อยากอะไรแล้วทั้งสิ้น เพราะว่ารอมานานแล้ว ในขณะเวลาที่คุณยิ่งนิ่งเงียบไป กลายเป็นเขานะ ที่อยากพูดคุยติดต่อสื่อสาร ที่คิดถึงคุณ บางคนคิดถึงคุณหนักมาก ย้อนกลับไปอ่านข้อความเดิมๆ แชทเดิมๆ ย้อนกลับไปนะฟังเสียงคุณหากคุณเคยส่งเป็นไฟล์เสียงให้เขา ส่งเป็นบันทึกเสียงไป ฟังซ้ำๆ อ่านซ้ำๆวนเวียนอยู่อย่างนั้น จะขาดใจนะทนไม่ได้แล้วในวันที่เงียบเหงาอย่างนี้ และเมื่อคุณนิ่งเงียบไป เขากลับมี passion กับคุณมากขึ้น หลงไหลคุณ หลงรักคุณ คิดถึงหนักมาก เขาเหมือนพลังงานเจ้าหมาตัวเนี้ย หมาพยศและเตรียมวิ่ง เตรียมวิ่งอย่างไว เขาจะนิ่งเฉยต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะ เขาคิดถึงคุณอย่างทรมานใจมากๆ จะต้องมี action บางอย่างแล้ว The High Priestess ขณะเวลาที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขาแอบส่องคุณนะ และเขาก็หึงหวงคุณหนักมาก เขารู้สึกว่าทำไมคุณดูสวยขึ้น ดูมีเสน่ห์มากขึ้น เพราะว่าคุณน่ะกลับมาดูแลสนใจใส่ใจตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องทุ่มเทเวลา ไม่ต้องไปโฟกัสเขามากมายเหมือนเมื่อก่อน หรืออีกความหมายไพ่ใบเนี้ย ตัวของเขาเองคิดเรื่องคุณมีแผนการมากมายอยู่ในใจ เขากำลังที่จะตัดสินใจด้วยการวางแผนเป็นอย่างดี ในการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ The Chariot ใครคนนี้เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ มีพลังงานคนทางไกลอาจเป็นต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ หรือใครคนนี้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักร เครื่องยนต์ หรือการเดินทาง นะได้ไปต่างจังหวัด ได้ไปต่างประเทศอยู่บ่อยๆ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณ เขาอยากเดินทางมาหาคุณเลยนะ หากคุณอยู่ไกลกันเนี่ย อยากไปสบตา อยากไปเจอหน้า อยากไปปรับความเข้าใจ คิดถึงคุณ ทนไม่ไหว นะ หรือหากเป็นคนทางไกล อยู่ต่างประเทศยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน เขากำลังวางแผนนะ ที่จะเดินทางมาพบเจอคุณ Nine of Cups และการกลับมาครั้งนี้ คนที่นิ่งเงียบ คนที่นิ่งเฉยเย็นชา เขารู้ดีแล้วว่าคุณมีผล มีอิทธิพลกับชีวิตเขามากมายแค่ไหน เขาเนี่ยจะแสดงความรักอย่างชัดเจน เขาจะบอกคุณนะว่าเขารักคุณ อาจบอกเป็นคำพูด หรืออาจบอกเป็นข้อความ การพิมพ์หรือเขียนจดหมายก็ได้ เนี่ยมีจดหมายน้อยวางอยู่ นะ ใครคนนี้เขาก็พูดไม่เก่ง สื่อสารความรู้สึกไม่ค่อยเก่ง แต่จะบอกจะถ่ายทอดด้วยวิธีการของเขาอะให้คุณได้รับรู้อย่างแน่ชัด และเขาเนี่ยจะมีของติดไม้ติดมือ อาจเป็นดอกกุหลาบแดงช่อใหญ่เหมือนในไพ่นี้นะ หรือว่าเป็นของที่คุณชอบ ของที่มีมูลค่าก็เป็นได้ เขาจะมาแน่ ม้าพยศเกิดขึ้นอีกใบหนึ่งแล้วเนี่ย อยู่ไม่ไหว อยู่ไม่ได้แล้ว นิ่งเงียบต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว The Sun เพราะคุณน่ะเป็นแสงสว่าง เป็นความสุข เป็นความหวัง เป็นความฝัน เป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ของชีวิต เขาไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไป และก็จะไม่ยอมปล่อยให้คุณกับเขาอยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบต่อไปอีกแล้ว ทนไม่ไหวแล้วนะ เพราะหัวใจของเขาคิดถึงคุณเหลือเกิน คิดถึงเพียงแต่คุณ เขาจะกลับมาแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่าง ให้สถานภาพที่มั่นคงชัดเจน หรือหากมีประเด็นปัญหาทะเลาะกัน ด้วยกรณีเหตุผลใดก็ตาม จะได้เคลียร์ใจกัน และการที่เขามาเคลียร์ใจครั้งนี้ คุณจะพึงพอใจกับคำตอบ คุณจะพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่เขาให้คุณ นะ คุณจะรู้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า เขาขาดคุณไม่ได้ เขารักคุณมากมาย นะ ครั้งนี้แหละ คุณจะรู้สึกโล่งใจสบายใจ ในดูผู้หญิงคนนี้ทำท่า เฮ้ย จบสิ้นสักทีปัญหาระหว่างคุณกับฉัน อ่า อารมณ์นี้เลย นะ มองเห็นแสงสว่างและทิศทางในอนาคตในความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจน Eight of Cups ในขณะเวลาที่คุณห่างเหินห่างไกลไป ตัวคุณเองเนี่ย ทำใจนะ บางคนเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังรอคอย ถ้าไม่กลับมาก็ไม่เสียใจแล้ว เพราะหลายครั้งแล้วอะที่เขานิ่งเงียบห่างเหินห่างไกลไป หรือว่าไปไปกลับกลับ ทะเลาะกันบ่อยๆ แล้วก็กลับมาอีก อ่า เป็นอย่างนี้ จนคุณเจ็บปวด เบื่อหน่าย ชินชา แล้วเหมือนคุณเนี่ยจะมีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตตอนนี้นะ ที่คุณจะย้ายโฟกัสไปเนี่ย แสงสว่างอยู่เบื้องหน้าคุณ คุณมีเรื่องที่ต้องทำมากมาย คุณหันหลังให้กับเขาละ เขาเนี่ยเหมือนกับดวงไฟในถ้วยเนี่ย ยิ่งคุณหันหลังเท่าไหร่ ไฟยิ่งลุกโชติช่วงชัชวาลเลย หมายถึงความรักความคิดถึง ความร้อนรุ่มกลุ้มใจในวันที่ไม่มีคุณ Ten of Swords ใครคนนี้เขาก็ทำคุณเจ็บปวดแสนสาหัสนะ บางเคสบางกรณีเขาก็มีตัวเลือกมาก นอกกายนอกใจ ไม่ยอมให้ความซื่อตรงซื่อสัตย์ ไม่มีคุณเพียงคนเดียว กรณีที่สอง ใครคนนี้ให้คุณรอคอยมานานแสนนาน อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาอาจไม่ได้มีคนอื่นนะ แต่เขาเนี่ยยังไปโฟกัสสิ่งอื่นที่สำคัญมากกว่าคุณ เช่นเรื่องราวในชีวิตของเขา เรื่องการงาน เรื่องการเงิน นะ หรือกรณีที่สาม คุณกับเขาก็คุยกันคบกันอยู่ มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวนี่แหละ แต่ทะเลาะกัน เถียงกัน ไม่มีใครยอมใคร ไม่ยอมปรับปรุงข้อเสียของตัวเอง ทะเลาะกันทีไรเนี่ย โอ้โห สาดอารมณ์ใส่กันหนักหน่วง เจ็บปวดมากๆ ด้วยคำพูดนะ ที่ทำร้ายหัวใจ ทำร้ายความรู้สึกกันและกัน ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม คุณเจ็บปวดทั้งนั้นนะ แล้วส่วนใหญ่เป็นคุณนะ ที่เจ็บปวดมากกว่าเขา นะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ย คุณเลือกที่จะเป็นฝ่ายปรับเปลี่ยน ยอม เข้าหาเขาก่อน หรือทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ย คุณมักจะเป็นฝ่ายที่จะให้อภัยและกลับไปทักทาย กลับไปในความสัมพันธ์ก่อนเสมอ แต่ครั้งนี้ไม่ละ พลังงานคุณเนี่ยเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายละ ต่อมความอดทนหมดละ หันหลังให้จริงๆ ไพ่คุณเดินหันหลังให้สองใบติดกันเลยนะ ก็ยังคิดถึงก็ยังรักแหละ แต่จะเกิดอะไรก็เกิดเถอะ แล้วแต่ แล้วแต่โชคชะตาจัดสรรให้ฉันเลย อารมณ์นี้เลย เพราะคุณเบื่อจริงๆนะกับความเจ็บปวด หรือบางครั้งคุณไม่ได้ผิดอะ แต่คุณก็ต้องเป็นฝ่ายง้อก่อน เข้าหาก่อนเสมอ อืม ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะ คุณใจแข็งมาก แล้วคุณก็เปลี่ยนพลังงาน กลับมามีความสุขได้ด้วยตัวเอง เลิกคาดหวัง เลิกรอคอย Temperance และในวันที่คุณเปลี่ยนแปลงนี่แหละ เขาเองนี่แหละจะเปลี่ยนแปลงบ้าง เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมาก นะ เขาจะปรับเปลี่ยนข้อเสียของตัวเอง คนนี้เป็นคนที่ฟอร์มจัด อีโก้มาก เขาไม่เคยหรอกที่จะมาแสดงออกในความรู้สึกหรือทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าคุณไม่มีทาง แต่เมื่อคุณเปลี่ยนไป นะ เขาก็จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป เขาขาดคุณไม่ได้ ตอนนี้รู้แล้วสิ คุณนิ่งเงียบมากเกินไปอย่างที่คุณไม่เคยเป็น นะ ทางเดียวที่เขาจะทำก็คือต้องเปลี่ยนพลังงานเนี่ยให้เป็นเทพบุตร ให้เป็นเทวดานางฟ้าให้ได้นะ คนนี้เขามีปีกเนี่ย จะต้องเป็นคนที่ดีขึ้น น่ารักขึ้นเท่านั้น นะ คุณจึงจะยอมรับฟังเหตุผลหรือยอมให้โอกาสเขาได้ Five of Wands พลังงานคนที่ทะเลาะกัน หากคุณเคยทะเลาะกันด้วยคำพูดที่รุนแรง นะ เสียดแทงจิตใจหรือประชดประชัน พูดจี้ใจดำกัน ให้ต่างฝ่ายต่างเสียใจ โดยเฉพาะเขานะ เขาพ่นไฟใส่คุณเนี่ย หรือในความหมายเนี่ย ไม่ได้มีคำพูดที่รุนแรงเลย แต่ทะเลาะกันด้วยความเงียบ ทะเลาะกันด้วยกันไม่พูดไม่ตอบคุณ โอ้ อันนี้เจ็บปวดหนักเลย เขาเสียใจอ่ะวันเนี้ย เมื่อเขานึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น นะ เขารู้สึกว่าก็สาสมแล้วที่คุณจะนิ่งเงียบไปแบบนี้อ่ะ นะ เพราะเขาไม่เคยเลยที่จะให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ มีแต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ นะ เขารู้สึกผิดแล้วจริงๆ อยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ The Star คุณน่ะเหมือนผู้หญิงในฝัน เหมือนผู้ชายในฝัน ที่เขารอคอยตามหามานานแสนนาน ไม่มีทางสหรอกที่เขาจะปล่อยคุณให้หลุดมือ เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจ นะ อยากกลับมาพูดคุยบอกถึงแผนการในอนาคต ที่มีคุณอยู่ในนั้นด้วย เขาอยากเดินเคียงข้างคุณไป นะ อยากให้เป็นคุณนะ เป็นคู่แท้คนที่จะอยู่ด้วยกันจนวันสุดท้ายของชีวิต และตัวของเขาเองเนี่ย ยังมีความหวังเสมอเลยอะนะ เขาก็ยังคิดว่าคุณก็ยังมีใจยังรักเขาอยู่ คนนี้ไม่ได้ทำใจนะ ว่าจะอกหักเสียใจหรือเจ็บปวด เขาจะทำทุกอย่าง เพราะเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปจริงๆ ถ้าเอาเชือกรัดมัดคุณได้เนี่ย เขาก็จะมัดคุณเอาไว้นะ ไม่มีทางยอม ไม่มีทางปล่อยแน่นอน นะ แล้วบางคนเนี่ยก็เชื่อมต่อกันทางจิตวิญญาณได้ ความรู้สึกนึกคิด วันไหนนะที่คุณรู้สึกคิดถึงเขามากๆ ให้รู้เอาไว้เลยนะ ว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณมาก อืม หัวใจเขาวนเวียนคิดถึงแต่คุณ ยามตื่นก็คิดถึง ยามหลับก็ฝันถึง Seven of Pentacles คนคนนี้ เขาช้าในความสัมพันธ์ แต่ให้มั่นใจเถิดเมื่อเขาตัดสินใจ ความรักครั้งนี้ถึงแม้จะช้าแต่มั่นคง เขาจะมั่นใจนะ และเขาก็จะให้ความเชื่อมั่น ให้บังเกิดกับหัวใจและความรู้สึกของคุณให้ได้ คุณจะมีความสุขอบอุ่นหัวใจนะ เมื่อเขากลับมา take action ในครั้งนี้ ดูใครคนนี้สิ จะไม่ช้าได้ไงอะ เนี่ยความรักของเขามันอยู่ใต้ดิน จนความรักเนี้ยรากงอกออกมาแล้ว มีลำต้นแทงออกเป็นใบแล้ว ต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะคนเนี้ย นะ การที่คุณนิ่งเงียบไป เป็นสัญญาณที่ทำให้เขารู้ว่า คุณหมดความอดทนที่จะรอคอย หรือคุณหมดความอดทนและกับปัญหา หรือนิสัยเสียของเขาแบบเดิมๆ ถึงเวลาละ นะที่เขาเนี่ยจะต้องมองเห็นความสัมพันธ์ของความอดทนที่คุณรอคอยเขาหรือให้โอกาสให้อภัยเข้ามาหลายต่อหลายครั้ง ครั้งเนี้ยเขาจะทำเพื่อคุณนะเขาได้เห็นคุณค่าของความอึดอดทน ได้เห็นคุณค่าของหัวใจที่รักเขาอย่างเข้มแข็งแข็งแกร่งจริงๆ Nine of Wands เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บ เขารู้ว่าเขาทำให้คุณทุกข์ คุณจึงเลือกที่จะไม่ทำอะไร คุณยืนอยู่นิ่งเฉย รั้วเตี้ยแค่นี้คุณก็ไม่ก้าว คุณก็ไม่ข้าม คุณก็ไม่กลับ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ จะยืนรออยู่ตรงนี้แหละ แต่คุณยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ได้นะ ปลายไม้ยังมีแสงสว่างเกิดขึ้น แน่นอนว่าคุณมีความหวังได้ และความหวังเนี้ยจะประสบความสำเร็จอย่างมาก อย่างเกินคาดคิด เขาอะเครียดคิดมากกดดัน ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณน่ะ ทิ้งเขาไปแล้วจริงๆ นะ เขาทนนิ่งเงียบต่อไปไม่ไหวจริงๆ หัวใจเขาเนี่ยคิดถึงแต่คุณวนเวียน ทุกข์ทรมานจิตใจมากๆ ไม่อาจที่จะ move on ความคิดความรู้สึกจากคุณได้เลย Five of Swords ปวดหัวหนักมาก เครียดคิดมาก หัวจะระเบิด นะ เหมือนกับว่า ความผิดสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณน่ะ ภาพย้อนคืนกลับมาหมดเลย อีกาสีดำเนี่ยหมายถึงตัวเขา อีกาอ้าปากด้วย ปากแซบนะคนเนี้ย เออ ถ้าพูดอะไรเนี่ย โอ้ย เจ็บจี๊ดเลยนะ หัวใจคุณเนี่ย ปวดหัว เสียใจ ไม่น่าพูดไปอย่างนั้นเลย ไม่คิดเลยว่าคุณจะเอาจริง ไม่คิดเลยว่าคุณจะใจแข็งได้นานขนาดนี้ ยอมรับผิดทุกอย่าง แล้วรู้สึกโกรธตัวเองมากๆเลยว่าทำไมนะ เขาถึงไม่น่ารักกับคุณเลย พูดไปอย่างนั้นได้ยังไง นะ ทำไมวันนั้นเนี่ย ไม่รู้ผีอะไรเข้าสิงฉัน อืม เขารู้สึกผิดนะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง ข้อเสียของตัวเอง เพื่อทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น Ace of Wands เขาจะมาขอโอกาสจะมาเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาไม่ไหวละ ดูในสมองเขาดิ นะไฟเนี่ยลุกพึบเลย คิดถึงแต่คุณเนี่ย คิดเรื่องอื่นไม่ได้เลยนะ ชีวิตติดขัดไปหมดเลย เพราะพลังงานไม่ดีเลย ทำงานก็ไม่มีสมาธิ นะ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตประจำวัน ขับรถเนี่ยใจลอยละ เออ แย่ รู้สึกว่าไม่มีความสุข อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ไหวแล้ว ในความนิ่งเงียบเช่นนี้ จะต้องกลับมาหาคนของหัวใจ กลับมาหาความคิดถึงอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือคุณ อ่า แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาทนนิ่งเงียบต่อไปไม่ไหว เพราะหัวใจคิดถึงแต่คุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Divination ทำนาย ไพ่บอกคุณว่าโปรดจงเชื่อในคำทำนายนี้เถิด คุณเป็นคนดีมากพอ ดอกบัวสีชมพูเนี่ย เลขสิบสี่เนี่ยนะ คือวันแห่งความรัก ตัวเลขแห่งความรัก ดอกบัวสีชมพู ไพ่ใบนี้สื่อสารว่า ความดีของคุณน่ะนะ กำลังจะได้รับผลตอบแทน ความรักที่สมหวังกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะความดีของคุณนะ ทำให้ใครคนนี้คิดได้ ทำให้ใครคนนี้เกิดความรู้สึกหวาดกลัว ลดอีโก้ ลดอัตราความเป็นตัวเอง เพื่อยอมปรับเปลี่ยนข้อเสียของตัวเอง คุณยังเหมือนดวงดาวที่เป็นความหวังความฝัน และเป็นความรักอยู่ในหัวใจเขาเพียงหนึ่งเดียว โปรดจงมั่นใจในคำทำนายนี้ Vitality ความมีชีวิตชีวา เมื่อเขากลับมาครั้งนี้นะ คุณจะมีความสุขมาก เขาเนี่ยจะแสดงความรู้สึกมากขึ้น จะแสดงตัวตนมากขึ้น คุณจะได้เห็นเขายิ้มกว้าง จะได้เห็นเขาหัวเราะ นะ จะมีแต่ความสุข คุยแต่เรื่องสนุกสนาน ไม่ทะเลาะกัน ไม่ขัดแย้งกัน เขาจะทำให้คุณมีความสุขทุกเรื่องทุกอย่างทุกทาง นะ การกลับมาครั้งนี้เตรียมตัวรับ ความรักที่มีชีวิตชีวาอย่างที่ไม่เคยได้รับรู้ ไม่เคยรู้สึกมาก่อน Longevity ระยะเวลายาวนานของชีวิต กลับมาครั้งนี้จริงจังนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหมว่ามีไพ่ The Sun ซ้อนอยู่ในเนี้ยนะ หมายความว่าคุณนี่แหละที่เขาจะให้มาเป็นคู่ครองคู่แท้คู่ชีวิต มาเป็นแสงสว่างเคียงข้างกันไปในเวลาที่ยาวนาน ไพ่ใบนี้มีไพ่ทาโร่ซ้อนอยู่สองความหมายคือ The Sun กับ The Wheel of Fortune เวลาที่ยาวนาน เวลาจากวันนี้ที่เขากลับมา จนตลอดชีวิตลมหายใจสุดท้ายของเขา เขาคาดหวังและปรารถนาว่าระยะเวลาที่ยาวนานของชีวิตจะมีคุณเคียงข้างตลอดไป Success ความสำเร็จ ความรักความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จ กุญแจเนี่ยนะคือตัวเขาค่ะ เขาจะมาไขข้อข้องใจ สิ่งที่คุณได้รับแต่ความไม่ชัดเจน สับสนสงสัยไม่เคยแน่ใจว่ารักคุณจริงหรือไม่ คุณจะได้รับคำตอบ เขาจะมาไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความจริง ทั้งจริงใจทั้งจริงจัง ความรักที่สำเร็จอย่างมากมาย จนถึงขั้นเป็นคู่ครองคู่ชีวิต คู่แต่งงาน คู่สามีภรรยา สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Hope ความหวัง คุณมีความหวังกับเรื่องราวนี้ได้ กับใครคนนี้ได้ โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลง โชคชะตากำลังจะบีบคั้นเขา ให้ปรับเปลี่ยนพลังงาน ให้เขากลายเป็นคนที่มีสติ รู้ตัว คิดได้ รู้สึกผิด ปรับปรุง แก้ไข กลายเป็นคนรักที่ดีมากที่สุดของคุณ คุณหวังสิ่งใดในความสัมพันธ์นี้ คุณหวังอะไรในคนรักคนนี้ คุณจะสมหวังทุกประการ อ่ะ พลังงานดีๆ รับคำทำนาย แม่หมอขอจบคำทำนายวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ